วันนี้จะมีสัมภาษณ์ศิลปินดารา
จ้ะ phone in นั่นเอง
โอ้โห บอกได้คำเดียวคนนี้ไปโด่งดังที่เมืองจีน
อ๋อ
โด่งดังจากภาพยนตร์ Yes or No
อ๋อ yes or no
ครับผมคุณ Aom Sushar นั่นเองครับมีแฟนคลับน้องออมนะฮะส่งความเข้ามาถ่ายด้วยแล้วไม่ต้องส่งมาแล้วฮะคุณรอฟังได้เลย
จ้ะ
เพราะว่าน้องคนนี้โด่งดังมากๆจากภาพยนตร์เรื่อง
จ้ะ
Yes or No โอ้โหแล้วไปโด่งดังเมืองจีนมากนะป้า
อ๋อ เออ
แล้วก็เห็นเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยจะมีทำรายการทีวีที่จะดึงชาวจีนเนี่ยมาเที่ยวในเมืองไทย
เสร็จแล้วเอาชาวไทยไปเที่ยวที่เมืองจีน
<laughs> ไปดูงาน
อ๋อไปดูงานเมืองจีนหรือไปดูวัฒนธรรมของเมืองจีนอะไรอย่างนี้
ไปดูงาน ครับผมเนี่ยฮะวันนี้น้องออมมีสายแล้วครับ สวัสดีครับออมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
ที่
ผม
พี่ต้นค่ะสวัสดีพี่มาเคค่ะ
พี่พูดมา จ้าสวัสดีจ้ะน้องออมที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ย ใช่อย่างนั้นไหมหรือยังไงจ๊ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ เป็นรายการที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ชื่อว่ารายการ pengyou
pengyou pengyou แปลว่าอะไรอ่อม
ค่ะ ใช
这个动物园呢，
เพิงโยภาษาจีนแปลว่าเพื่อนค่ะ
是一个很大
อ๋อ
อ๋อเป็นรายการเพื่อนก็ออมทำ
ใช่
很多
พิธีกรเหรอครับ
种的动物，很多的
ไม่เชิงค่ะ มันจะเป็นรายการคล้ายๆกับเรียลลิตี้ที่
外国人都会来这里。
เราจะเหมือนพาเพื่อนเราในต่างแดนในประเทศจีนนะคะ มาท่องเที่ยวที่บ้านเราที่ประเทศไทยอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับเอาดาราจีนอย่างเงี้ยเหรอฮะแล้วก็มาเที่ยวมาสวนสัตว์นี่ที่ผมดูนี่เป็นสวน
อ่า
จริงๆออมก็พิเศษมากๆเลยเพราะออมจะไปตามหาแฟนค
สัตว์ทางภาคเหนือใช่ไหมฮะ
<laughs>
สวนสัตว์
ลับ
ก็เทปที่แล้ว
เชียงใหม่
จำนวนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะถ่ายเรียลิตี้โชว์ด้วยกัน
ที่ถ่ายไปแล้วอะค่ะเทปแรกก็จะเป็นพาแฟนคลับของออมอะค่ะ
这就是上一集的，
จากที่ประเทศจีนมาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็สระบุรีอะค่ะ
我们到中国找到了幸运者，
เฮ้ย เขาบินมาเลยเหรอครับออมครับ
跟着我们一起回来泰国，
ใช่ค่ะ เพราะว่า เหมือนจริงๆแล้วเป็นความรู้ใหม่ที่ออมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าประเทศไทยกับประเทศจีนเนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันเป็นระหว่าง
来参加reality show 在素颜五里。
นี่นะคะคือโฉมหน้าแฟนคลับออม
มณฑลกับจังหวัดอะค่ะ อย่างที่
อ๋อ
ทุกคนที่ได้ไป
สุพรรณบุรีก็จะเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับเมืองเฉิงตูที่มีหมีแพนด้าค่ะ
pengyou เรียลิตี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเดือน
อ๋อ
ใช่เรา
แล้วเป็นไงฮะกระแสตอบรับนี่โอเคไหมครับออมครับ
เคยไปเมืองไทยมาหรือเปล่าคะ
ก็โอเคมากค่ะครั้งแรกเราก็ไปที่เฉิงตูก่อนเพื่อไป
อ๋อแล้วครั้งนี้จะได้ไป
ควานหาแฟนคลับเราเนี่ยที่สนใจแล้วก็อยากมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยมาได้ประมาณ10 คนคัดเลือกกันจากที่ทททฝั่งนู้นเขาก็ช่วยประสานงานนะคะ ก็มาเที่ยวกันที่สุพรรณบุรีก็เหมือนพาไปสถานที่ต่างๆแล้วก็ถ่ายเป็นเรียลลิตี้แล้วก็ตัดเป็นรายการเพื่อไป on air ที่นู่นนะคะ
อ๋อฮะเทปแรกนี่เป็นแฟนคลับของน้องออมที่มาใช่ไหมพากันมาตั้งกี่คนนะจ๊ะ
จริงๆเขาก็อยากมากันเยอะค่ะแต่ว่าเราก็เหมือนมีโควต้าแค่10 คนนะคะ
อ๋อ10 คนใช่ไหมฮะเราต้องดูค่าใช้จ่ายในการเดินทางของเขาด้วยไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะดูแลค่ะดูแลค่ะ
อ๋อ ต้องดูแลใช่ไหมจ๊ะ
แล้วอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้อันนี้ถามหน่อยว่าได้คุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่ไหมว่าทำไมเลือกออมมาทำรายการนี้ฮะ
อ๋อค่ะจริงๆก็ต้องขอขอบคุณทางทททนะคะที่เขาก็เหมือนเล็งเห็นว่าตอนนี้เป็นช่วงที่มันจะมีดาราไทยหลายคนนะคะ ที่ไปดังที่ประเทศจีนแล้วก็พอจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักแล้วก็เกิดกลุ่มแฟนคลับขึ้นเราก็คิดว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็น connection ที่ดีในการที่เราจะเป็นจุดเชื่อมโยงในการที่จะพานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวบ้านเราเปิดมุมมองให้เขาเห็นว่าเอ้ยบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้ว
我们跟着他们一起仔细看它翅膀。这是小老虎，
สวยนะมีหลายที่
它不会咬人哦，
ที่สามารถมาเที่ยวได้อะค่ะ
可以跟它玩
อ่าฮะ
อ๋อ
拍照。
อันนี้เนี่ยคือเทปเนี่ยก็จะไปเรื่อยๆสุพรรณบ้างไปเชียงใหม่บ้างถ้าในมุมมองของออมเนี่ย
ใช่ค่ะ
对它会奶。
มุมมองของออมเนี่ยถ้าหากว่าให้พาไปเที่ยวเอาแบบโดนๆเจ๋งๆเลยคิดว่าอยากจะพาชาวจีนเข้าไปดูอะไรฮะที่เมืองไทย
จนโดนเจ๋งๆเลยอะคะ
เออ
อยากพาไปกระบี่อะค่ะ
อืมถูกต้องเลยน้องออม่อืม
ใช กระบี่เลย
กระบี่
ใช่อันนี้สวยจริงอันนี้สวยจริงว่าพี่ไปมาแล้วเนี่ยสวยมากๆสวยจริง
ใช่ค่ะจริง
อืม
เหมือนไม่ใช่เมืองไทยอะเนาะไปแบบอุ้ยน้ำสีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้า
ๆใช่ โดยเฉพาะอาหารไล่เลนะสุดยอดมาก
เหรอ
ค่ะ
อืม
ไม่เคยไปเลยอ่ะ
ใช
ไม่เคย่ไปไปหาเลก่อนแล้วก็ไล่ไป
<laughs> ขอค่ะเอ้ยนะฮะแหมก็นอนอยู่แล้วนะแล้วการทำพิธีกรกับนักแสดงนี่มันยากต่างกันไหมออม
อ่ะ
เออจริงๆก็ยากคนละแบบค่ะคือนักแสดงเราก็ไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเองอะค่ะแต่ว่าคือการทำรายการเราก็เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่
อืม อืม
ค่ะ
อืม
อืม
คนละแบบ
ก็ดีตอนนี้ก็เปิด VTR ของออมอยู่ฮะมีทริปไปเชียงใหม
อืม
ไปกั่บผู้ชายอ่ะใครอ่ะ
เอ้ยตินาค่ะ
พี่
ติ
อ๋อ
นา
นาเป็น
ติ
อ๋อ
ผู้หญิงค่ะ
นอที่เล่นเล่น หนังด้วยกันยสนอ
Yes or no Yes or no Yes or no
อ๋อเราก็ดูเป็นผู้ชายกันเราก็บอกว่าเออใครนะน่ารักเชียร์เราแบบว่าเออ
มีแบบ ทำท่าลิงรูตังด้วยนะออมนะ
เออ อ๋อนั่นที่นาเหรอเออนี่จะถามนี่แล้วแฟนคลับมาเยอะๆอย่างนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะเทปนั้นเป็นไงบ้าง
ตินา โอ้ยจริงๆสนุกมากค่ะแต่ก็ชุลมุนจริงๆคือเขาก็จะเหมือนได้ใกล้ชิดเราคือเขาก็ชื่นชอบเราดูผลงานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเป็นอารมณ์ที่แบบว่าได้ใกล้ชิดแล้วก็อยู่ด้วยกัน3
ปวดไหม
วัน 2 คืนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่เขาประทับใจในลักษณะแบบเหมือนเราก็ให้ความใกล้ชิดกับเขาเหมือนเป็นเพื่อนกันตาม concept ของรายการนะคะ
แล้วสื่อสารกันยากไหม
แล้วเขาก็ จริงๆก็ไม่ยากมี
เขาพูด
ล่ามด้วยอะค่ะ
อ๋อมีล่ามนึกว่าออมฟุตฟิตฟอร์ไฟแบบว่าเป็นภาษาจีนเลย
เออเออเออ อยากรู้เหมือนกันแล้วออมมาพูดภาษาจีนได้ไหมออม
โอ้ยพูดไม่ค่อยได้พูดได้ทักทายนิดหน่อย
เอาคำง่ายๆกันง่ายๆสมมติแบบว่าแฟนคลับมาเยอะอย่างเงี้ยอยากจะบอกรักแฟนคลับแบบฉันรักเธอเนี่ยพูดไงออม
เออก็ 大家我爱你
วายนี
ไว้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วายนี่
你爱我吗แล้วก็อ้อนๆหน่อย
ออ
อ่
<laughs> 你爱
อ๋อ
า
我吗
นี่ออมบอกรักผมออกอากาศเลยเนี่ยบอกไอ้นี่นะ
เออ
สงสารน้องเธอให้น้องเจริญเติบโตไปในทางที่ดีเถอะ นี่แล้วเป็นไงบ้างรายการนี้ได้ออกอากาศที่เมืองจีนยังจ๊ะ
ค่ะจริงๆแล้วตอนนี้ก็ออกอากาศในสถานีทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรช่องยูกุ youku.com ก็คือตอนเนี้ยส่วนใหญ่คนจีนนะคะเขาจะเสพสื่อหรือเสพรายการบันเทิงอย่างเงี้ยผ่านอินเทอร์เน็ตมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรนะคะ
อ๋อ
อ๋อคือตอนนี้พูดง่ายๆคือคนจีนนิยมดูรายการผ่านอินเทอร์เน็ตมากกว่าดูรายการฟรีทีวีของเมืองจีนถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
อืม
ฉะนั้นเลยทำรายการผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะง่ายกว่าก็แบบว่าสบายมากกว่าก็จริงเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ป้าแล้วน้องออมกับป้าฮะจริงๆตลาดเมืองจีนนี่เป็นพันล้านคนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถูกคน
ตลาด
เยอะ
จีน
ใหญ่มากเลย
มากค่ะ
แล้วออมมีชื่อจริงไหม
ชื่อจีน
ออมมีชื่อจะแบบว่าชื่อแบบสำเนียงแบบจริงๆอ่ะคงจริงเขาเรียกออมยังไง
อ่ะอาหมวยหรืออาหมวยหรือมีชื่อจริงไหมมันหรือบอกว่าอะไรที่ว่าสองคนนี้อยากรู้มั้งหรือชื่อจริงอะชื่ออะไรวะ
จริงๆนะคะ มีค่ะชื่อหลีไหหน้าค่ะ
ลี่ไห่หน้า
เรียกหายหน้าไอ้
หรืออาลี่ไห่หน้าหรืออาลี่ไห่หน้า
คล้องจองกับผมเลยออม
อ่ะ
ต้องเป็นเนื้อคู่กับพี่ได้เลยพี่ชื่อฮายีน่า
อะไรคะ ไฮยีน่าคิดว่าลีฮอนน่า
เออโอเคละเอาละเอาละแล้วยังไงล่ะ
อ่ะ
ค่ะ
นี่ก็มีอีกคำถามหนึ่งมีน้องส่ง SMS มาบอกว่าในสายตาน้องออมเนี่ยดาราที่เป็นเมืองจีนนะฮะดาราไทยที่ชาวจีนเนี่ยวัยรุ่นชาวจีนเนี่ยเขามองดาราไทยเนี่ยเป็นยังไงฮะออมเป็นแบบ
ค่ะ
อืม
ซุปเปอร์สตาร์เกาหลีอย่างนั้นไหม
อ๋อ คือลักษณะที่เหมือนกับวัยรุ่นไทยมองดาราศิลปินเกาหลีอะค่ะ
โอ้ เป็นแบบว่าซุปเปอร์
จะเป็นอย่างนั้น
โอ้โห
ก็ชื่นชมชื่นชอบในผลงานนะ
เออ
ชื่นชม
แล้วก็รักและติดตามติดหนึบติดหนึบเลยก็อย่างนั้น
ใช่ก็จะให้การต้อนรับดีมากทุกครั้งที่เราไปก็จะมาต้อนรับที่สนามบิน
ใช่ไหม
เออ
มียอมก็เป็นมีไปรายการทีวีไปถ่าย
เออ
magazine ไปอะไรที่นั่นนะคะ
เหรอก็แฟนเขาก็ให้ความแบบว่าเต็มที่ของเขานะ
เขาตามออมตลอดเลย
ใช
อ่ะ
นะ
่
เอาละ
แล้วอีกนิดนึงได้ไหม
เรามาถามน้องออมนิดนึง
เรื่องการแสดงบ้าง
ใช่เราจะถามผลงานตอนนี้ของน้องออมเป็นไงบ้าง
แล้ว มีอะไรบ้างออมตอนนี้
ค่ะ หลักๆตอนนี้ก็จะเป็นงานแสดงค่ะ มีช่องสามมันจะมี จุดนัดพบเป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องผีวันเสาร์อะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีละครพรพรหมอลเวงกำลังถ่ายอยู่ค่ะ
อ๋อนี่คือของช่องสามใช่ไหมคะ
ใช
สองเรื่องนะป้า
่
นะ
แล้วจังเมืองจีนเนี่ยเขามีติดต่อออมไปเป็นนางเอกหรือไปเล่นละครหนังอะไรเงี้ยกับจีนไหมฮะ
จริงๆก็มีโปรเจกต์มีหนังอะค่ะ มีหนังอยู่แต่ว่าน่าจะถ่ายปีหน้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยออมกำลังถ่ายอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเป็นละครของทรูค่ะเป็นเรื่อง
อืม
Autumn in My Heart
อ๋อเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งของทางนะ
งานเยอะอะ
เยอะงานเยอะอย่างนี้แล้วมีเวลาทำพิธีกรด้วยเก่งนะบริหารงานเก่งนะและได้ข่าวว่าตอนนี้ขณะที่คุยกับเราเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปถ่ายละครนะจ๊ะอยู่ที่
ใช่
นั่นน่ะสิ
จะมุ่งหน้าครับเพชรบุรี
นี่ออมนี่หนูไม่คิดจะมาลอยกระทงลอยกระเทงอะไรบ้างเหรอฮะ
ค่ะ หนูลองออนไลน์ไปแล้ว
หนูลอยไปแล้วเหรอคะหรือว่าหนูขับไปผ่านตรงแม่น้ำแม่กลองอะไรเงี้ยหนูแวะลอยเลยนะคะก่อนที่จะเพชรบุรีเนี่ยมันต้องแม่กลองก่อนสมุทรสงครามไง
เดี๋ยว อ๋อ ปล่อยก่อนเลย
ปล่อยก่อนนะคือลอยกระทงไปก่อนเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวคว้ากลับมาลอยกระเทยด้วย
ลอยไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับออมอธิษฐานอะไรอยากรู้ว่าบอกได้ปะ
บอกว่าอย่าได้เจอต้นอีกเลย
โอ้โหป้า
โอ้ ยอธิษฐานขอให้มีแฟนเร็วๆ
เดี๋ยวนะไอ้ฐานขอให้มีแฟนเร็วๆหรือแฟนเร็วๆคะ
เร็วๆเร็วๆขอให้มีแฟน
เร็วๆนะโอเค
ยังโสดอยู่
เร็เป็น
อ๋อเหรอแต่ต้นไม่
น้องเขายังโสดอยู่
เขา
โสดแล้วนะคะได้ข่าวว่าภรรยา4ลูก7อยู่ค่ะ
โสดอยู่
และสามีอีก 5 คนด้วยครับ
อ้าว
<laughs> โอเคขอบคุณน้องออมมากเลยนะคะแล้วตอนนี้เดินทางถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้อะคะน่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะตอนนี้อยู่ตรงแถวประมาณแม่กิมลงแม่กิมไลที่ซื้อแบบว่าหม้อแกงอะค่ะ
อ๋อแม่มันเยอะมากเลยฮะแถวนั้นเนี่ย
<laughs> ขับรถดีๆออมขอบคุณมากสวัสดีวันลอยกระทงนะออมนะ
ประมาณนั้นค่ะ โอเค ค่ะ
สวัสดีนะจ๊ะออม
สวัสดีค่ะมีความสุขมากค่ะ
สวัสดีครับเป็นน้องอีกคนหนึ่งที่เรียกว่างานชุก
ค่ะ
จ้า
แล้วก็น่ารักเคยมาสัมภาษณ์ใน daradaily
อะไรจ้าก็เดี๋ยวยินดีกับน้องนะครับแล้วก็ขอให้รายการนี้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องเยอะๆด้วยเพราะถือว่านี่เป็นหน้าเป็นตาของเมืองไทยเหมือนกันนะในการที่เราเนี่ยจะได้เอาศิลปินหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยก็อยากจะพาไปเที่ยวที่ดีๆนะ
ก็ต้องขอให้ ถูกต้อง